ต่อไปในกันที่ 9 ก็คือกันมัทรีกันนี้ก็จะกล่าวถึงองค์สมเด็จพระนางแก้วมัทรี หลังจากที่ฝากกันหาชาลีไว้กับองค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดรแล้ว องค์สมเด็จพระนางแก้วมัทรีก็ออกเข้าสู่ป่าหาผลไม้รากไม้จะเกิดอะไรขึ้นกับพระนางแก้วมัทรีขอให้ญาติโยมทั้งหลายโปรดติดตามชมในตอนต่อไป วันนี้ขอเสนอในท้องเรื่อง น้ำตาเมียหลวง
เดี๋ยว
นี่
ทำไมถึงเอาเรื่องนี้
ลักษณะ
เขาเอาเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
เรื่องไหน
แบงค์เลเตอร์
โยมก็รู้จักแต่เขาด้านนี้เป็นเลเตอร์
โปรดติดตามไปเดี๋ยวบางคน
เอามัดซีในกันที่เก้าอนิมนต์
ครับ
โอ้
มาจะเล่า สำเนามาลีตัดตอนมัทรี อยู่ในไพศาลพระนางสันดรเดินดงกันดารแสวงหาเกือกมันผลไม้ออกมา
เลี้ยงลูกเลี้ยงกู ไม่กลัวทางไทยและทุกวัน มาไม่ชาลีกันหา พระเวสสันดรและพระพา ดาและเธอจับคอยท่า และหาคอยทาง
มาวันหนึ่ง พระนางกันดาเห็นเหตุประหลาดแต่ก่อนวันหาเห็นเนื้อที่ตายผลไม้ต่างๆวันนี้เกิดจางไม่มีผลเลย
ไม่เก่านาที คนวันนี้ และมันสีเคยได้ เหลือเกินน้ำเหมือนที่กรรมมาเคยนะกับผสมเถิดเบยจะดีดอกมา
จาก ก็กำลังนา เรียกมา เห็นลูกหัวโยกกลางพลันใจสั่น กลัวนึกลงตัดตัวหัวใจตื่นตา
มาถึงตอนนี้ นาสร้าง เทวานอยู่บนสวรรค์เล็งเห็นประโยชน์ของพระโพธิญาณบุตรในสันดานพระเวสสันดร
สร้างบารมี คาถาชาลีทั้งสองมาก่อนที่องค์สมเด็จพระเวสสันดรเธอจากนครบำเพ็ญเพื่อบุญ
ตาม จึงปรึกษากันไว้กันเรา ไปตามพระคุณสององค์เป็นเสือ คณะโสนองค์หนึ่งนั้นลนเป็นสีหราชคำลนลำลอง ทองตัวพันลีประจวบกับนางมัทรี เดินทาง สันมาพบสัตว์ นางไม่ลอนลานระวัง มันทานลองขอ ทาง
ช่องเขาทางเข้าช่องแคบเชิงช่องเขา ทางเข้าช่องแคบมันตีแคบเจ้าทาง บางทีใจเธอยังเหมือนใจฟังน้องบอกคนทางจะมีคนดี
มาได้ หนึ่งนครจะแต่ง ให้พี่ได้กินและเนื้อมาโต มนุษย์ได้กินนั้นต้องมา กินและแสนทองกรรม
สัตว์นอนรักไทยสี มักมักสีพอนึกสงสารนอนขวางทางเดินอยู่ในดง กันดารแล้วกอดคอกันของโตโตกีจะรู้ไหมนอนนางแม่มัดสีนางแล้วก็ตามคำสั่งของท้าวโตสีเราแฝงกายาแกงมายวนเย็นนั้นเราแฝงกายาแกงมายวนยีลูกเมียเราก็มีอยู่บนเมืองวิหาร
เราไม่ทำนั้นจะต้องมีโทษนะเห็นมันมีกำหนดก็นึกสงสารนะรอโซ พระยาเยือกเย็นสา นาเรเห็นแสงจันทร์ สามสัน เนก็จร
หลังจากสองเสือสามสัตว์หายวับไปกับตา องค์สมเด็จพระนางมัทรีก็รีบเก็บผลหมากรากไม้ที่กระจัดกระจายอยู่เพียงน้อยนิสัยกระเช้าสารสแลกขาดขึ้นใส่พระอังสา เสด็จกลับอาสมด้วยหัวใจสั่นระรัวลิก ในขณะนั้นพระนางแก้วมัทรีเดินทางมาถึงใกล้ๆขอบเขตพระอาสม พระนางก็ต้องประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะทุกวี่ทุกวันกันหาชาลีจะต้องวิ่งออกมาต้อนรับ เรียกร้องอยากจะเสวยนมเสวยผลหมากรากไม้ต่างๆนานา แต่วันนี้เห็นแต่รอยกวดทรายที่เล่นเป็นกองกองที่ซุกซนกันเอาไว้ หรือว่าสองเสือสามสัตว์ที่มานอนสกัดขวางหน้าเรามาพัดภาพลูกรักของเราไปเสียแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเราก็คงจะต้องมีเลือดมีเนื้อหลงเหลืออยู่บ้าง องค์สมเด็จพระนางมัทรี ก็รีบเก็บผลหมากรากไม้ที่กระจัดกระจายอยู่เพียงน้อยนิดแล้วก็เดินโซซัดโซเซมาถึงอาสมพระนางก้มบังคมถวาย บังคมและเอ่ยเผยวาจากับองค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดรขึ้นว่าเวสสันตโรราชะข้าแต่องค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดรผู้เป็นพระราชสามีของเกล้ากระหม่อมฉันกันหาชาลีลูกรักของเกล้ากระหม่อมฉันอยู่ที่ไหนไหมครับพระองค์
มัทสี
เพคะ
มัทสียังจะบรรณศาลาหลังนี้อยู่ได้หรือมัทสีเอ้ย
ยังจำได้หรือครับพระองค์
มัทสียังจำได้ ก็แล้ววันนี้มัทสีมัวไปเสนอหน้าทำอะไรอยู่ ทำไมมัทสียังกลับมาอาสมค่ำมืดดึกดื่นเช่นนี้มัทสี
สาเหตุที่เกล้ากระหม่อมฉัน กลับมายังอาสมค่ำมืดดึกดื่น เพราะว่าเกล้ากระหม่อมฉันกำลัง นัดยานัดอยู่ไปกัน
มันไม่ใช่เวลาที่จะต้องมานัดยานัด
มันหายใจไม่ออกเลยครับพระองค์
ไกลแล้ว
น่าจะเป็นเช่นนั้นเลยครับ เกล้ากระหม่อมฉันก็รีบเก็บผลหมากรากไม้ที่กระจัดกระจายอยู่เพียงน้อยนิดใส่กระเช้าสารแสลกคาน ขึ้นใส่พระอังสา แล้วก็รีบกลับมายังอาสมจนค่ำมืดดึกดื่นอย่างนี้เลยไปครับพระองค์ หลังจากที่ เกล้ากระหม่อมฉัน เดินทาง มาถึง เกล้ากระหม่อมฉันก็ได้ตรัสถามพระเวสสันดร ไป เกล้ากระหม่อมฉันก็ถามหาลูก
เลอะเทอะนะมัดสีเลอะเทอะ เมื่อถึงเขาช่องแคบ
เอาถึงเขาช่องแคบแล้วเหรอ ต้องขออภัยเสด็จพี่ด้วยเกล้ากระหม่อมฉันหลงหน้าหลงหลังไหมครับ ในระหว่างทางเกล้ากระหม่อมฉันเดิน
บอกแล้วอย่าได้เมียแต่น้อยก็อย่างนั้นเด็ก
หาว่าหลายจะโยมไม่เชื่อ
ลืมหน้าลืมหลังหมด
ผมบวชแต่น้อยผมไม่เคยมีเมียหรอก เกล้ากระ
พรนั่นแหละ
ฮะ
แล้วอีพรนั่นแหละ
โอ้ยพรนะก็ไปสบายแล้ว เกล้ากระหม่อมฉันเดินทางมาถึงทางช่องแคบ เกล้ากระหม่อมฉันก็พบกับสองเสือสามสัตว์มานอน
มันมีอย่างที่ไหนประสงค์เสือสามสัตว์มานอนรัสกัดของหน้าแม่ไว้
มีจริงๆไหมครับ
ถ้ามันมีสองเสือสามสัตว์จริงอย่างที่แม่ว่าแล้วล่ะก็ ไหนเลยมัทสีจะได้มันจำนำจาพูดจาต่อพระเวสสันดร ทุกเมื่อเชื่อวันเสด็จพี่เห็นพระนางแก้วมัทสีออกไปแสวงหาผลไม้กลางบ้าน ก็ไม่เห็นว่ามันจะมีสองเสือสามสัตว์ที่ไหนมานอนรัสกัดขวางหน้าแม่เอาไว้ นี่มันเป็นคำแก้ตัวของแม่มัทสีเขาเองต่างหากว่า เมื่อเช้าก็ครั้งหนึ่ง ทำมาเป็นปากลูกไม่รู้แล้วก็เคลื่อนคล้อยเข้าสู่ดง ปราณประหนึ่งว่าแม่จะหลงลืมลูกสลับผัว ต่อพอมืดมิดหมองมัวแล้วแม่จึงกลับมา ทำมาบีบน้ำหูน้ำตาตีโมงออกท่ามาลูกหายลูกหาย ช่างงามหน้าเหลือเกินนะมัทสี ถ้าหากมัทสีรักลูกอะไรผัวจริงๆแล้วล่ะก็ น้องมัทสีของพี่ ก็คงไม่กลับมาจนตะวันร้อน นี่น้องก็คงจะไปนั่นเล่พเนจรตามสนุกใจ ไปคบชู้สู่ชายในกามพนาสี ได้เตือนและลืมล้าได้หน้าและลืมหลังไปเดี๋ยวไหน อันนักศิษย์วิทยาคนทันพยาธรตลอดในกลางป่านั้นมีมาก ทำให้แม่มัทสีของพี่ หลงลืมได้แม้กระทั่งลูกและผัว ที่มัทสีกำลังจะมีชู้ใช่ไหมมัทสี
เปล่าไปครับพระองค์ หากเกล้ากระหม่อมฉันคิดจะมีชู้มีนอกมีในเกล้ากระหม่อมฉันคงไม่ยอมลำบากติดตามพระองค์มาอยู่กลางดงกลางป่าอย่างนี้
เสด็จพี่ก็บอกแล้วว่าอย่าตามมาอย่าตามมา ถ้าอายกีอายกาก็บอกว่าไม่ต้องตามมา แต่มัทสีหน้าด้านตามมาเอง มัทสีเหรอ คำแต่เก่าคนแต่ก่อนเขาเล่าไว้ไม่มีผิด เขาบอกว่าโมรานั้นฆ่าผัวคือนางตัวกาลิ สิ่งที่มันไว้ใจไม่ได้ ช้างสารภูเขาข้าเก่าในรัก มันไว้ใจไม่ได้ มัทสีเองก็ไม่ได้ต่างอะไรจากโมรากากี อันหน้าเนื้อใจเสือก็เหลือคบ ข้างนอกกบหวานไว้ข้างใน มะนาวเปรี้ยวมันยังไม่หล่นเท่าคน เร็วกว่าโรงเรียนรบตลบตะไล ช้างสารงูเห่าข้าเก่าเมียรัก มันไว้ใจไม่ได้ โมราฆ่าผัวเขาว่าหนังตัวกากี มัทรีก็ไม่ได้ต่างอะไรจากโมรากากี กันหาชาลีเสด็จพี่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ถ้าหากอยากรู้ก็ออกไปติดตามน้องเองก็แล้วกัน ไป ยังไงก็หม่อมฉันขอกราบลาเลยนะ
อยู่ไหน ลงไปเดินเดียวเที่ยวหา ลังโลกจึงมุ่งมา สืบหา รอบดวงใจ จะสัก กี่ปี กี่วัน ไม่ทันสิ่งใด หากไม่ลอง ไป ตามจนได้ นางคนนี้
อาศัยเพียงขอนนอนเป็นหนึ่ง บนไม้ มีลูกเป็นเพื่อนปลอบใจ แนบกายไว้แอบก้อนหิน ลูกไม่กลับมา แม่ ตามหา ทั่วแผ่นดิน จากที่นอนที่กินเหมือนคนสิ้น อะไร
หาก วันนี้ไปชิม แม่จะตามโดยไม่หวั่น สัญญา จะ ตาม ไป หาก ลงมา พระสุธา มีอะไร จะแปลง เป็นลายแทรกไป ตาม
นรกสวรรค์ นิพพานยังปรารถนา หวังเพียงลูกรักกลับมา ชื่นชมลูกไม่ จืดจาง แววเสียงชะนี โอดโอยคอยอยู่ยอดยางโอ้ ว่าโวยโอยครางร้ายเอาอย่างแม่ ควร
ที่ว่าจะส่องสาร โดยพระนางแก้วกัลยาณี น้อง พระเกสี ลงทุนความหวังจะติดตามพระโลกรักทั้งสองนางกราบเน ทับเอาไว้ บังคมราแล้วลุกเลือนขยื่นยกพระบาทบทขจรแล้วเยี่ยงยัง พระกายนางเพิ่มก็ให้ เสียว สั่น วันไหว ไปทั้ง องค์
โดนชายทองอันต้องมา กำลังลมแล้วเรียว สิ้นแรงโรยระหอยหิว อ่อนระหวยสวงพระโสเธอก็งง ง่วงดวงพระพักเบียดเบือดไม่แปรผันจะทูลสั่ง คือยังที่ว่า จะทูลเลยตรัสว่าพระคุณเจ้าเอ๋ย ได้คำเดียวเท่านั้น ก็ให้เสียงเยี่ยมประกายบายสิโลเพศหลับหับพระโอษฐ์พระองค์ทันทีวิสันเยหุตวาพระนางเธอ ก็ถึงซึ่ง วิสันยีสลบลงตรงหน้า ปราณประหนึ่งว่าฉัดทองมันต้องสายอัศนีฟาด ขาดราเก แล้วล้มลงตรงหน้า พระที่นั่ง น แหละ
สาริกามัทรีมาสลบไตรรองตรงหน้าอาสน์ขององค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดร องค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดรก็พระทัยผิดคิดแต่ว่าพระนางแก้วมัทรีนั้นมาสวรรคตตายสิ้นจากพระองค์ไปเสียแล้ว พระองค์จึงลำพึงลำพันขึ้นใจว่า
กระท่อม ของพี่